ชีวิตที่เป็นผู้ให้ ย่อมจะได้รับมากขึ้น เวลาถึงวันเกิดทุกปี ฉันมักจะเลือกที่จะทำบุญวันเกิด โดยการทำบุญเลี้ยงเด็กพิการ หรือไม่ก็บริจาคเงินเลี้ยงอาหารเด็กอ่อน วิธีนี้เป็นการให้ที่ทำให้ฉันได้ คือให้อาหารหรือสิ่งของแก่เด็กด้อยโอกาส ในขณะเดียวกันได้ความรู้สึกทางใจที่ดีแก่ตัวเอง แต่นี่เป็นโอกาสปีละครั้งเดียวในการทำบุญ ซึ่งจริงๆแล้วฉันควรจะได้ทำทุกๆวัน เพราะหากสามารถประยุกต์วิธีการเช่นนี้ให้กับชีวิตประจำวัน ก็เท่ากับเป็นการให้ที่ทำให้ผู้รับมีความสุข เป็นการช่วยผู้อื่น แล้วเราก็มีความสุขเพิ่มขึ้นด้วย และเพราะการให้เป็นการลดภาวะความเห็นแก่ตัว เป็นการลดความกดดันให้กับตัวเอง เมื่อไม่มีความกดดัน ความกังวลก็จะลดลงด้วย อย่ารอให้มีมากพอก่อนแล้วจึงจะให้ เพราะไม่มีวันที่จะถึงวันนั้น การให้นั้นเป็นการช่วยเหลือผู้อื่น ให้โดยไม่มีขีดจำกัด ไม่ต้องถามว่าผู้รับเอาของของเราไปทำอะไร หรือใช้อย่างที่ต้องการหรือไม่ และเมื่อหัดทำบ่อยๆเข้า จะทำให้ไม่เครียด และเมื่อจิตใจผ่อนคลายเบาสบาย ส่งผลทำให้ความวิตกกังวลน้อยลง เมื่อกังวลน้อยลง เราก็จะทุกข์น้อยลง โดยที่ตัวเราเองก็ไม่ได้สูญเสียอะไรมากไปกว่าที่มีด้วย เหมือนดังที่พระพุทธเจ้าสอนเปรียบเทียบไว้ว่า เทียนเล่มเดียวจุดเทียนพันเล่มได้ โดยตัวมันเองก็ไม่ได้ลดเวลาในการให้แสงของตนลง เช่นเดียวกับความสุข เมื่อเราแบ่งปันให้ผู้อื่นบ้าง ก็ไม่ได้ทำให้ความสุขของตนเองลดลงเลย Thousands of candles can be lighted from a single candle, and the life of the candle will not be shortened. Happiness never decreases by being shared. เท่ากับว่าเป็นการให้ที่ผู้ให้ไม่เดือดร้อน และผู้รับก็มีความสุขด้วย เมื่อยิ่งให้ก็จะยิ่งได้ การให้คนอื่นเพิ่มขึ้น ก็ไม่ได้ลดความสุขของเราแม้แต่น้อยเลย แต่กลับจะได้เพิ่มขึ้นเสียอีก คล้ายกับการกอบน้ำเข้าหาตัว สุดท้ายน้ำก็ออกจากตัว แต่หากผลักน้ำออกจากตัว คลื่นของน้ำก็จะสะท้อนกลับเข้ามา สุภาษิตจีนยังบอกไว้อีกว่า หากต้องการความสุข1ชั่วโมงให้นอนซะ หากต้องการความสุข1วันให้ไปตกปลาซะ หากต้องการความสุข1เดือนให้แต่งงานซะ หากต้องการความสุข1ปีให้ขอรับมรดกซะ แต่ถ้าหากต้องการความสุขตลอดชีวิตให้ช่วยเหลือผู้อื่น เราจึงควรจะฝึกตนเองในเรื่องของการรู้จักให้ ฝึกการช่วยเหลือผู้อื่นเสมอๆทุกๆวัน เพราะชีวิตที่เกิดจากการให้ย่อมจะได้รับความสุขและสิ่งดีๆมากขึ้นด้วย The enemy of my enemy is my friend.